สวัสด,ดีครับกลับมาอีกแล้วสำหรับไททันฟอร์พาร์ทที่เ่าไอร่ไม่ดูผมจำไม่ได้ไปดูกันเอาเองเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราต้องไปไปหาบีทีเพื่อสแกนหาเงียบเงียบจะเห็นยังวะโอเครู้แล้วแหละ

แต่ท่านพังแล้วมันมาจากไหนเนี่ยขอ,อปืนหนจ้าไปแล้วเปลี่ยนเลยไอยออนใช้เลยเก่งมากไหมวะเฮ้ยอันนี้ยิงแบบไหนเอสกิลอะมั้งเดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่ง บล็อกละสะท้อนเลเซอร์กับระเบิดเลเซอร์ที่ไหลแล้วก็โคตรเลเซอร์ไหนดูเลเซอร์ที่ไหลที่อย่างนี้นี่เองแปดข้ามเวลาอย่าได้เข้มไหมแปดไลช้าไลฟเวลความปลอ,ปอดภัยอยู่ที่ไหน อย่าให้ผู้บุกรุกเข้าถึงแกนกลางอาร์คได้สแกนต่อปริกรอาร์คไปโอ้โหอยู่เพียบปีทีไม่อยู่ด้วยวะต้องขึ้นไปกับปีทีถึงจะไปด้วยต้องไปทางไหนเลยเนี่ยน่ยต้องข้ามไป นี่ไงจริงด้วยโอ้ยเตาแกนกลางไม่สเสเียนพอเราเข้าไปใกล้บีชีบีทีอ้าวนี่ไงล่นกับเวลามันเป็นอย่างนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดมันจะเราจะรับอะไรไม่ได้มันจะเกินกว่าที่เรารับไหวแห่ปีทีไปสแกนเตาไปก่อนอาร์คโอเค ชือ่อยากอยากได้หน้าปกอะนี่แหละอะไม่ใช่อันนี้ดิเออก็อันนี้ดูว่าเอ๊ะไปเอาทีหน้าปกเข้าไปถ่ายก็เล้เสียวเวลาคนผู้ชมเฮ้ยพี่โหดยิงได้ด้วยวะฉากนี้มันควรจะซื้อสิผมทำาอะไรวะ ที่ข้ามเวลาเาาสียสกแกนกลางสแกนกแกนกลางก็มีแกนกลางกด e แล้วจสแกนกำลังสแกน

การเดินทางของเรายังไม่ห่างไกลกาบคำว่าเสร็จสิ้น <c oughs> เราต้องขัดขวางการทำอาวุธมัง้งผม <c oughs> อยากย่งอังกฤษมากเลยวะจะได้เข้าใจในเรื่องแต่ก็พอเข้าใจอยู่ว่าไอ้พวกเอ c มไอซีมันพยายามทำอาวุธอนเดอร์สันตายแล้วแต่ยังสานตรอบภารกิจของเขาได้ The interstellar beacon ahead will serve our needs. Let's hope someone on our side is listening out there. There is only one way to find out. We must uphold the mission. Pilot, I see the beacon up ahead. Scans detect minimal power functionality. It may need repairs. I'm picking up multiple contacts. What's up? confirmed. The stalkers appeared to be ready to attack the control room. Wait, Ronin Uh. The fog is deadly to organic. We cannot uphold the mission if you are dead. You will be safe in the cockpit. Pilot mode we engaged. Pilot. I'm inside that beacon control room. They are signaling distress. Hatching in. you reading us? แล้วการความชื่อเนี่ยกัปตันโค้ดเรากำลังดูสตอเกอร์โจมตีแนะนำให้ไปช่วยจัดการสตอเกอร์เราวค่อยไปช่วยเราไรเฟลิลแมนไรเฟิลแมนมันมีเนี่ย 40-ton chassis can eliminate smaller enemies <small <noise> threat neutralized well done this victory has raised our combat efficiency rate bt-7274 to militia forces ไอ้พุ่ลคามได้หมดลงแล้วไหนช่วยเราไว้เพ้พวกนั้นมันมากันไม่หยุดเลยเราอยู่ทนอยู่ได้อีกไม่นานแน่ถ้านหนไม่มาเราจะเปิดประตูเข้ามาดิขอบคุณครับยังไม่ได้ลองสกิลโลนินเลยสกิลโลนินมีอะไรบ้างต้องลดดาเมจไม่มีสะท้อนแล้วก็พุ่งเร็ว กด Q Arc Wave Slow แล้วทำ Damage ตบทราบทังนี้เลยครับลองไปคุยไปตัดบีคอนเป็นไงบ้างพลังงานถูกปิดเราเสียการควบคุมต้องการอะไรลักษณะแบบนี้เพื่อทำลายมันทำลายมั้ง Yeah. yeah we know what it is can you repair it no, we already tried sensors indicate another one in the substation but it's nearly impossible to get down there this place just ain't built for humans understood pilot cooper i advise caution while navigating this facility substation you must recover the arc tool Good luck, sir. hope you make it back we've lost too many down there i thought with demeter shut down the imc what ขอให้โชคดีไพลอตมีได้ยินเสียงตามหลังไปด้วยตอนจะออกไปไปกันต่อเลยยังไม่คัดแบบเฮ้ยปืนอะไรนะเอาซาแม้ มันทรมารอะไรตรงนี้พายอยทเฮ้ยในพายอทพี่ชี่กระแม่พวกนี้มันยังไงกันกำลังสกนปลดปล่อยพลังงานพลิกเลี้ยง การสัมผัสทางกายภาพปี <BT. S 1> ชี่เช่วยเตือนฉันด้วยว่าฉันต้องมาบอกฉันทีว่าฉันต้องมาทำอะไรมาเอาอุปกรณ์อาบเพื่อเป็นพลังงานให้บีคอนผมจำไม่ได้ว่าแปลนไทยมันแปลเป็นอะไรบีคอน ซอฟบอลชื่อโคตรปีตเลยอะไรวะเนี่ยอืมเปิดระเบิดอีกันแมวโอ้ยโห้สปโปโตรไกล จะตกใจหมดไม่บวกเยอะเราไปดีกว่าหนีได้ เจยวหัวเลยที่นี่มันยังกับเขาวงกตมันลึกแค่ไหนเนี่ยลึกสุด3ามรอเมตรที่นี่คืออะไรกันแน่เป็นออรงพลังงานสำหรับบีคอน ของไอเด้วยไอเมาวิ่สองหนึ่งบาโวทางเปิดแล้ว <ST AN TS> รอบบอลใจคอจะมีแต่ปืนนี้ได้ไงแมวอ,อ่ะปึ๊บหล่นมามีอะไรบ้างทางนี้เจออาร์ทูแล้วแปลอาร์ทูมาจากมาวินขอดีๆนะมาวินเราไม่อยากสู้กันไหนขอหน่อยเออ ำอะไรได้วะเหมือนปืนเลยโอ้ยน้องน่าสงสารดีมากคนกลับได้ทูลมาแล้วกลับไปทางคอนโทรลรูมแล้วคอนโทรลรูมมาอยู่ไหนแล้วปืนนี่ทำอะไรได้เออ อันนี้โดนซ่อมนี่เองเราต้องไปทางไหนยังไงเพื่ออะไรวะเนี่ยอะไรอะ่ะต้องทำอะไรต้องกลับไปทางเดิมเลย น่าจะต้องกลับไปทางเดิมใช่เปิดได้ไหมเนี่ยโอเคมันจะกระโดดลงไปทำไมวะนะฮะต้องใช้อะตัวนี้แก ตรงไปข้างบนไหนจ้ามีใครไหมมีใครหรือเปล่ามีมาทำไมมาสตีฟเอาไหมาดีไวไม่มีอะไร เราเปิดหบกันนะใครยิงมันไม่ลงนี่วะโอ้ยยยยเริ่มใหม่วะเราต้องไปยังไงวะเนี่ยชว่วยไหมครับชุบชาบชุบชาบทางนี้ป้วทางนี้แหละเออ ยังไงต่อป่ะลงไปข้างล่างเลยไม่ใช่ลงมาทำไมวะเนี่ยต้องไปทางนูน้นอ๋อเคเข้าใจละมาติดตรงนี้เออบเออ พวกนี้มันต้องใช้หมัดแล้วก็ซ้ำเป็นอะไรวะจัดว่าเด็ดแต่ลูกซองหมัดกว่าเยอะต้องไปไหนให้พาไปดูนี่ต้องไปยังไงบินไปเลยนะนั่นแหละก็คิดไว้ว่าเป็นอย่างนั้น เฮ้ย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 ลมแรงมากลมแรงมากมันแพ้เราหรือเปล่าเขาต้องบ้าแน่เลยที่จะลงกระโดดแบบนั้นฉันนึกว่าเขาจะตายไปซะแล้วปูเนี่ยเออเคยตายแล้วแหละไม่น่าพูดหรอกมึงไง เยี่ยมยอดน่าประทับใจมากไปรอดไปที่ห้องควบคุมได้แล้วเฮ้ยวิ่งช้าจังอ่ะวิ่งช้าจังไปวิ่งช้าจังไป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 เหลือทีละ19นาทีตัดไม่ดีไหมตัดพลาดแล้วกันเดี๋ยวช่องมันว่างจะได้มีอะไรตรง